มาติดตามบรรยากาศการสอบโอเน็ตวันที่ 2 กันบ้างนะคะ ของโรงเรียนสามเสนวิทยาก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อย ไม่พบการทุจริตค่ะ สถาบันทดสอบทางการศึกษาแห่งชาติหรือว่าสทศ ได้จัดสอบโอเน็ตพร้อมกันทั่วประเทศ ระหว่างวันที่ 8 ถึง 9 กุมภาพันธ์ 2557 ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันสอบวันที่ 2 สำหรับระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 เป็นการสอบวิชาวิทยาศาสตร์ สังคมศาสตร์ สุขศึกษา ศิลปะและงานอาชีพ โดยมีผู้มีสิทธิ์เข้าสอบทั้งสิ้น 728,766 คน ในส่วนของโรงเรียนสามเสนวิทยาลัย มีผู้มีสิทธิ์นะคะเข้าสอบจำนวน 438 คน นายพินโยภูศรีรองผู้อำนวยการโรงเรียนสามเสนวิทยาลัยเปิดเผยว่า โรงเรียนสามเสนวิทยาลัยมีนักเรียนเข้าสอบครบทุกคน โดยเด็กทุกคนมีความตื่นตัวและตั้งใจในการสอบครั้งนี้มาก เนื่องจากกระทรวงศึกษาธิการมีนโยบายนำผลคะแนนโอเน็ตในสัดส่วน 20% ไปใช้เป็นส่วนหนึ่งในการพิจารณาเข้าศึกษาต่อในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 และปีที่ 4 ซึ่งนักเรียนหลายคนมีความมั่นใจว่าสามารถสอบเข้าเรียนต่อได้ตามเป้าหมายสำหรับการจัดสอบในวันนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย ยังไม่พบการทุจริตแต่อย่างใด ขณะที่ครูที่ทำหน้าที่ตรวจสอบและควบคุมการสอบมาจากต่างโรงเรียน เพื่อให้เกิดความยุติธรรมและโปร่งใส ส่วนการสอบโอเน็ตในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 จะจัดสอบในวันที่ 15 ถึง 16 กุมภาพันธ์นี้